นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองแค่นี้เองนะครับหมัดงัดก็ ซ้ายขึ้นก่อนหมด หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสอง ศอกตีขวาศอกตีซ้ายศอกตีขวาก็หนึ่งสองสามหนึ่งประมาณนี้อ่ะจดด้วย หมัดตรงซ้ายและหมัดตรงขวา สามยก สามยกสามยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุดโอ้สุดยอดเลยเสียงดังๆนะครับหมัดงัดนะครับซ้ายขึ้นก่อน หมัดงัดซ้ายและหมัดงัดขวาสามยกสามยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุดเยี่ยมครับศอกตีซ้ายและศอกตีขวาสามยก สามยกนะครับซ้ายก่อนนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุด ศอกตัดนะครับก็แบบนี้ ขนานนะครับศอกตัดซ้ายและศอกตัดขวาสามยกสามยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุดเยี่ยมครับเข่าตรงซ้ายเข่าตรงขวาก็ยกไปถึงหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับ เข่าตรงซ้ายและเข่าตรงขวาสามยกสามยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุด เข่าเฉียงนะครับเฉียงก็แบบนี้ เข่าเฉียงซ้ายและเข่าเฉียงขวานะครับดูแล้วหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับสามยกสามยก หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุดสุดยอดครับต่อไปเตะ เตะตรงนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งเตะตรงทั้งซ้ายและขวาครับ สามยกสามยก เตะตรงซ้ายและเตะตรงขวาสามยกสามยก อึ๊บ หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุดเยี่ยมครับ เตะเฉียงซ้ายและเตะเฉียงขวานะครับหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับสามยกสามยกนะครับอึ๊บ หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุด ท้ายครับ ถีบตรง ถีบตรงซ้ายถีบตรงขวาครับ ถีบตรงหนึ่งสองสาม อ๋อหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับสามยกสามยก อึ๊บ หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสามสองหนึ่งสองระวังหยุด นะครับจบด้วย